สวัสดีผู้ใช้งานโปรแกรมวัดและประเมินผลออนไลน์ทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นส่วนของครูประจำชั้นที่นำเข้าฟอร์มกรอกคะแนนปพห้านะครับ ลำดับแรกให้ทำการล็อกอินเข้าไปโดยใช้เลขบัตรและรหัสผ่าน เมื่อล็อกอินเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นเมนูสำหรับครูผู้สอนในขั้นตอนนี้นะครับ ให้คลิกที่โหลดไฟล์กรอกคะแนนจากปพห้านะครับ ตรง ที สี่จุดสอง คลิกตรงไอคอนด้านหลังได้เลยนะครับ จากนั้นถัดมาก็คือเลือกปีการศึกษาก็อันนี้จะเป็นปีของปัจจุบันครับปีห้าเจ็ด จากนั้นให้เลือกระดับชั้นครับ หากไม่เลือกระดับชั้นเนี่ยรหัสวิชาจะ ไม่สามารถเลือกได้นะครับ ต้องเลือกระดับชั้นก่อน เช่นปหกนะครับ พอเลือกระดับชั้นเรียบร้อยแล้วก็มาเลือกที่ห้องครับ จากนี้เนี่ยรหัสวิชาถึงจะมีข้อมูลขึ้นมาครับว่าจะใช้เป็นอะไรนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเลือกเป็นภาษาไทยก่อนสำหรับการพิมพ์แบบต่างๆ จะมีตัวเลือกอยู่ด้วยกัน ห้า รายการนะครับ ก็จะมีปกรายงาน หน้าบันทึกเวลา คะแนนตามตัวชี้วัด อ่านคิด วิเคราะห์เขียน สรุปคุณลักษณะ ในส่วนนี้เราจะเลือกหน้าปกรายงานก่อนนะครับ จากนั้นหน้าปกรายงานนี่จำเป็นต้องมีชื่อของครูผู้สอนและครูประจำชั้นด้วยนะครับ ก็เรียกชื่อครูก่อน เมื่อได้ชื่อของครูผู้สอนและครูประจำชั้นเรียบร้อยแล้วก็คลิกประมวลผลได้เลยครับ โปรแกรมก็จะทำการให้เซฟไฟล์หรือว่าจะให้เปิดไฟล์นั้นๆขึ้นมาได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมจะเซฟก่อนแล้วกันนะครับ โดยใช้การ Save As เพื่อระบุที่เก็บไฟล์ได้ เมื่อเลือกที่เก็บไฟล์ได้เรียบร้อยแล้วก็ให้ให้ทำการเซฟได้เลยครับ จากนั้นก็ทำการเปิดไฟล์ ที่เซฟไว้ หน้าปกปพห้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีข้อมูลวิชาปีชื่อครูตามที่ได้เลือกจากในฟอร์ม ซึ่งในต้นเทอมก็จะเป็นข้อมูลลักษณะนี้นะครับ ส่วนปลายเทอมนี่ก็จะมีตัวเลขปรากฏขึ้นมาต่างหากนะครับ เมื่อเมื่อมีการกรอกคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เห็นลักษณะแบบนี้ก็เพราะยังไม่มีคะแนนนั่นเองนะครับ จากนั้นดูการแสดงผลก่อนปริ้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างก่อนที่จะจะทำการปริ้นออกมานะครับ นี่คือลักษณะของปกรายงาน ก่อนทำการปริ้นออกมานะครับ